ครับวันนี้ผมจะพามารู้จักว่าข้าวหอมมะลิใหม่ ข้าวกลางปีและก็ข้าวเก่าเนี่ยมีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ข้าวหอมมะลิใหม่ใหม่ก็คือใหม่นะครับ ข้าวที่เก็บเกี่ยวทันที เก็บเกี่ยวทันทีนะครับ ข้าวเก่าก็คือข้าวที่มีอายุการเก็บประมาณ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนข้าวกลางปีก็คืออยู่ช่วงประมาณกรกฎามิถุนายนนะครับ อันนี้ครับความแตกต่างก็คือข้าวใหม่เนี่ยจะมีความเหนียวมียางนะครับค่อนข้างมาก ส่วนข้าวกลางปีก็จะมีความละมุนระหว่างข้าวใหม่และข้าวเก่านะครับ ทีนี้มาดูว่าข้าวเก่าเนี่ยเหมาะกับอะไรบ้าง ข้าวเก่าเนี่ยเหมาะสำหรับการทำข้าวผัด หุงแล้วขึ้นหม้อนะครับผมแล้วข้าวเก่าก็ยังมีความหอมนะครับ ความนุ่มเวลา หุงไปแล้วเย็นแล้วไม่แข็งไม่เซ็ตตัวนะครับผมอันนี้คือข้อดี ส่วนข้าวใหม่ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ ก็คือมีความนุ่มมีความเหนียวทำข้าวต้มก็อร่อย